ร่างของเลซี่นะครับในวัย 36 ปีเสียชีวิตอยู่ติดกับโซฟาในสภาพที่ชวนอ้วกมากๆครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ร่างที่นอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟาเท่านั้นนะครับ แต่ร่างกายของเธอเนี่ยละลายติดกับโซฟาตัวนี้นานกว่า 12 ปีฮะ คดีของเลซี่นะครับเป็นหนึ่งในคดีที่ชวนขนลุกแล้วก็สะเทือนใจมากที่สุดเท่าที่ผมเคยอ่านมาเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าเล่าเรื่องนี้ไปเนี่ยช่องผมจะบินไหมนะฮะ คือเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มขึ้นจากการที่ตำรวจนะครับเข้าไปตรวจบ้านของเลซี่ครับ หลังจากมีการแจ้งเหตุจากพ่อแม่ของเธอนะครับว่าลูกของเขาเนี่ยไม่หายใจแล้วครับ สภาพที่ตำรวจเห็นนะครับบอกได้เลยครับว่าชวนอ้วกมากๆครับเพื่อนๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็ทำการสืบสวนนะครับจนได้รู้ครับว่าเลซี่เนี่ยเป็นเด็กออทิสติกครับแล้วก็เป็นอัมพาตนะครับไม่สามารถขยับตัวได้ พ่อแม่ของเธอเนี่ยก็ปล่อยให้นั่งอยู่ที่โซฟาตัวนี้นะครับนานกว่า 12 ปีครับโดยที่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะครับและก็ไม่ได้รับการดูแลอย่างดีจากพ่อแม่ของเธอครับแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆคิดนะครับทั้งปัสสาวะอุจจาระเนี่ยทุกอย่างนะครับกองอยู่ที่โซฟาตัวนี้ครับจนตัวเธอเนี่ยเริ่มมีแผลกดทับครับเนื้อของเธอเนี่ยก็เริ่มละลายติดกับโซฟาแล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียเนี่ยกินไปถึงกระดูกของเธอจนเธอเสียชีวิตลงไปครับสุดท้ายนะครับสังคมเนี่ยก็ประณามพ่อแม่ของเธอครับว่าทอดทิ้งให้เลซี่เนี่ยเสียชีวิตจนร่างเนี่ยละลายติดโซฟาครับและก็ถูกตำรวจนะครับจับตัวไปดำเนินคดีในที่สุดครับ